ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ วันนี้พี่ก็จะมาทำเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าร้อนสตรอเบอรี่ถูกก็เลยเนี่ยจะทำเค้กกินนะคะ จ้าอันนี้ก็คือ100 กรัมเนยนะคะ นี่เนย100 กรัม แล้วก็มีไข่3ใบนะคะ ไข่3ใบ ก็มีน้ำตาล100 กรัมนะคะ พี่ก็จะตีนี่ แล้วก็มี vanilla sugar นะคะ ก็คือ vanilla sugar อันนี้ก็คือซองหนึ่งเพื่อความหอมนะคะ นี่แล้วเราก็ตี อันนี้ตีเนยตีไข่แล้วก็จะใส่แป้งนะคะ อันนี้พี่ก็จะใช้แป้งก็200 กรัมนะคะ แป้ง นี่แล้วก็มีผงฟู2ช้อนชา 1 2 2ช้อนชานะคะ พี่ก็จะใส่แป้งค่อยๆใส่นะคะ อันนี้ก็คือตัวขนมนะคะ พี่ก็จะใช้พิมพ์ตัวเนี้ย นี่นะคะ ก็คือรอเข้าเตาอบ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำหน้า ก็คือหน้ารอให้ตัวขนมสุกแล้วก็ทำหน้านะคะ อันนี้ก็คือที่ว่าเตรียมจะทำหน้านะคะ ก็มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีผงวุ้นของเรานะคะ แค่นี้ก็คือเสร็จ แล้วก็ใช้น้ำผลไม้นะคะ ทำเนี่ย กวนผงวุ้นเนี่ยจะมีอย่างนี้มา ตัวขนมก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำหน้ากัน อันนี้ก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะกวนผงวุ้นนะคะ นี่ก็จะใช้น้ำผลไม้นะคะ สตรอเบอรี่เค้กเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ